วัด ตอนนี้ 95% ว่าอย่างไร เอาละครับ
เจ็บร้อนร้อนร้อน
สัญญาณ สัญญาณ เอา ว่าอย่างไรเอ่ย มีติดปลายนวมนะครับมีติดปลายนวมนะครับ 1,500 บาท เด็กวัด สอสกุลพิมพ์ และสปีดจ็อกเอาว่ายังไง ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้าย สองขาวยังไปอยู่ครับสองขาวยังติดไปอยู่นะครับ ดูกันเอานะครับ3